โอเคโยเสือค่ะอยู่กับ พอยซ่าเกมเมอร์ทีวี Channel นะคะ วันนี้ก็มาโปรโมทเซิร์ฟค่ะ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่กับแอดมินนะคะ ตอนนี้คนมาเล่นน้อยมากเลย ใช่ไหมแอดมิน แอดมินไม่พูดนะคะว่า ไม่ได้นี้เลย แอดมินเขาเอาดาบเดบอลให้ด้วย โอเค เราจะทำอะไรดีแอดเราจะมาดูกันนะ นี่คือส่วนของแอดมินนะ โอเคเราตามแอดมินไปก็ได้ เดี๋ยวเรา นะคะ นี่ก็จะเป็นวาร์ปนะคะ เราต้องวาร์ปไปไหนเหรอแอด ไปไหนอะหาเงิน หรือแต่งงาน หาเงินมั้ง โอ้เอาที่หาเงินหามาแล้วครับ อยู่นี่แหละนี่ โอเค มีมีอะไรต่อเหรอแอด มีอะไรไอ้นี่ แอดให้อันนี้นะ เราสามารถทำอะไรได้ เอาไปขุดหิน ถ้าหนึ่งชุด ได้ร้อยบาท โอเค เราจะขุดหิน ขุดไอ้นี่ได้ไหมอะแลกเงินได้ร้อยบาทนะ โอเค เราจะถามแอดดูนะว่า ขุด นี่ ได้ ได้ไหมแอดแอดเออโอ้ยแหละ ถือว่าคนเล่นน้อยมากเลย ไม่ใช่เรากับแอดสองคนนะคะ โอเค ขุดแต่หินก็นั่นแหละ ขุดแต่หินเนี่ย หินมันเป็นอะไรล่ะ โอ้นี่ไง ถ้าขุดหนึ่งชุดใช่ไหมงามงามงามเรื่องถนัดจ้า ขุดแต่หิน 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 แล้วได้ให้ถ้าเราครบหนึ่งชุดหรือว่าหกสิบสี่นะคะ เราจะได้ประมาณ เอาไปแลกก็จะได้ร้อยบาทนะคะ ดูดิ นี่นะคะนี่ ถ้าว่าเซิร์ฟนี้ถือว่าคนเล่นน้อยมาก เราก็เลยคิดว่าจะมาโปรโมทให้เลยนะคะ โอเค เอาอ๋อสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบเออโอเค นะ โอเค เราจะถามแอดดูนะว่าแลกตรงไหน แลกตรง แลกตรงไหน โอเค นี่เหรอ แอดมิน shop โอเค sell นะ ฟึบปะ โอ้โห จริงด้วย เช็คเงิน ยังไง เขาก็เขียนให้อยู่นะคะ เราจะมาลองเช็คเงินกันดูดีกว่า ร้อยบาท ได้ได้ ได้อยู่ได้อยู่ครับ โอเค อุ้ยเขาให้ด้วย thank you ขอบคุณ โอเค ใส่เลยนะ ฟรัง วะ โอเคนะ นี่ตกลงว่า เขาใช้แอดหรือเปล่า เป็นแอดเปล่าคะ แล้วตอนนี้เขาก็ได้หายสับสนเราจะไปที่ไหนกันดี โอเคเรามาที่สปาก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น shop ค่ะ นี่เป็น shop เลย ดูเงินที่ที่เขาบอกนะคะ หาได้ตามกล่องเอามาแลกเป็นเงิน หายาก นี่ไง ซุปเปอร์วีวีรับฟรี เข็มทิศ บอกแอด แล้วมารับได้ด้วยนะ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกขายของในแอดมิน shop อะไรแบบนี้นี่เองนะคะ อ๋อ อันนี้ is in นะนะ ยังไงเรามาดูที่แอดมินก่อนดีกว่า นี่คือชื่อของคนมีแฟน แอดมินที่มีแฟนเหรอ เป็นแฟนของ โอ้จ้าอาจจะว่าคนนี้ ไม่ใช่แอดดิ คนนี้เป็นเอ่มคนธรรมดาที่เป็น วี ไอ พี โอเค โอเค เป็นคนธรรมดานะ แล้วก็หลงไปก็ขอโทษด้วยนะคะ คิดว่าเป็นแอดมิน แอดมินเขาหายสับสนไปไหนก็ไม่รู้ เราจะมาหาเงินก่อนดีกว่า ถือว่าดีอยู่นะเซิร์ฟในแต่ว่าคนอ่ะเขาแบบว่ายังไม่รู้ไงว่า ไอ พี เซิร์ฟมันคืออะไร เออลืมบอกไปนะคะคือรับโปรโมทเซิร์ฟด้วยนะคะ รับโปรโมท channel สำหรับแบบ อยากแบบว่าไม่ต้องไปเสียเวลาการ ลงในเพจเพจอาจจะอันนี้ไงคนนี้ อันเผื่อไปเล่นอันอื่นก่อน มาโปรโมทที่นี่เลยก็ได้นะ โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กแย่งเหรอแย่งเหรอ นี่ครบสี่สิบปุ๊บเนี่ยเข้าไปในตัวนี้เลย อืม เผื่อ หมดเนี่ยทำไงเนี่ย เราคิดว่ามันน่าจะถึง เออสมมติว่าเราขายหนึ่งก้อนมันน่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวเราลองดูตอนนี้เราขอ ขอเอาให้ครบครบสิบสี่ชุดก่อนนะ โอเค กดเยค่ะ เรามาลองกันดีกว่า ว่ามันจะได้ไหมหรือไม่ ฟุบไป โอ้สงสัยมันไม่ได้เราขายแล้วเนี่ย มันไม่ได้มันต้องครบหกสิบสี่เนาะ เอ้ยไม่ใช่ฉันจะกดนี่ เออ ทำไมมันช่างนี่เหลือเกิน B อะไรนะ B A L B A B A L สองร้อยดอลลาร์ค่ะ มีอยู่สองร้อยบาท นะคะ ก็ดี แล้วเราจะไปที่สปายครั้งนะ กลับมาที่เดิมเนาะ เนี่ยเขาก็บอกอยู่เพราะว่าเขาลงปลั๊กอินอะไรได้ดีอยู่นะ แต่คือคนเขาเล่นน้อยมาก เรามาดูตรงที่วาร์ปกันก่อนเลยค่ะ จะมีล็อกกี้เฮ้ยคือล็อกกี้ก็ไม่รู้นะคะ เราจะเป็น ฟอร์ตี้ โฮมบ้าน ช็อป พี วี พี หาเงิน แต่งงาน โรงแรม เมืองแอดมิน กระโดด เราไปลองไปที่เมืองแอดมินดู อ๋อนี่ไงแอดมินเข้ามาจริงๆแล้ว ปราสาท ปราสาท ปราสาทแอดมิน อุ้ย เฮ้ย แอดอะไร โปรโมทเซิร์ฟอยู่ เป็นไง โปรโมท โปรโมทเซิร์ฟ ให้ โปรโมทเซิร์ฟให้อยู่ นี่นะเขาเขียนอยู่ว่า โปรโมทเซิร์ฟให้อยู่ โอเค แล้วก็อันนี้นะ ก็จะเป็นเมืองของแอดมินนะคะเนี่ย เมืองใหญ่อลังการมาก ต้องห้าร้อย sub นะครับ เออช่างมันเถอะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอะไรด้วยห้าร้อย sub มันหมายความว่าอย่างไร แล้วเราไปที่ spawn กันดีกว่า ไม่ต้องสนใจ นะไม่ต้องสนใจแอดเขา คนนั้นไม่ใช่แอดมิน เราหลงไปเอง ไอ้เป็นที่แต่งงานเราไปดูที่แต่งงานกันดีกว่า โคตรอลังการงานสร้างเลยนะคะเนี่ย ดูดิดูดิ ก็ลองมาเล่นดูนะคะ คือคนเข้ามาเล่น น้อยยิ่งกว่าน้อยยิ่งกว่าน้อยยิ่งกว่าน้อยอีก ห้าร้อย sub อะไรก็ช่างมันเถอะ เราก็ไม่ได้สนใจที่จะ เอาอะไรสักหน่อยก็มาโปรโมทให้เนาะ ไม่มีอะไรทำก็มาโปรโมทให้ เราไม่ได้ต้องการอะไรทั้งสิ้นเลย นะคะ โอเค ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ถ้าชอบกดไลค์และแชร์กด love และชอบมากๆก็ลืมกด subscribe ใต้คลิปไว้นะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพลอยค่ะ บ๊ายบาย จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ บ๊ายบายงับ โอเค